อ่าไม่ตลกละเขาบอกว่าแต่งหน้าพี่แดนจะตลก
เก็บมุกเร็วนิดนึง ต้อนรับพรีเซนเตอร์ใหม่เข้าสู่จิววิน
บาย
ครับผม
ที่ไปที่มายังไงบ้าง
ก็ที่ไปที่มาใช่ไหมคะก็มีโอกาสได้ทานแต่ว่าก็เป็นพี่บิมพี่ออยแนะนำเนี่ยแหละค่ะเราก็เลยแบบลองดูเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพี่แดนเองก็เหมือนแบบ เหมือนทำงานหนักอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเอออยากให้เขาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพอบ้านนู้นทานอยู่แล้วก็บอกว่าพี่แดนไปไปไปแล้วก็เลยทานตาม
ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะแพตตี้
ใช่ หลักๆก็คือแพทว่ามันเรื่องแบบเรื่องให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากค่ะส่วนแบบฝ้ากระมันก็ค่อยๆจางลง ใช่
ริ้วรอยก็ดีนะริ้วรอยก็ดี
อุ้ยลอย
ผ่านสงครามมามันขนาดไหน
โอ้ขยี้ด้วย
ต้องเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม <laughs> ก่อนหน้านี้
ที่อยากให้มีเขาพูด
อุ๊ย
<laughs>
ผ่านสงครามมาหนักขนาดไหนอะคือปกติเวลาพี่แดนแบบทำงานหนักช่วงที่ทำงานหนักนะคะคือแบบหนักจริงๆอะหนักขนาดที่ว่าตื่นเช้าตีห้าตีสี่อีกวันหนึ่งตีสี่ยังอยู่ห้องตัดอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแทบไม่ได้นอนแล้วกลางวันก็แบบตากแดดก็คือเจอฝุ่นเจอมลพิษคือกลับมาแล้วเหมือนไปผ่านสงครามมาจริงๆอะคือกลับมาหมองคล้ำมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออยังอยากให้เขาแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาดูแลตัวเองดีมากนะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนั้นเราได้บอกไหมคะว่าโอ้ไปทำอะไรมาทำไม
คือก็บอกแต่ว่าณณตอนนั้นด้วยแบบการทำงานนะมันก็ยากที่จะดูแลตัวเองเนาะแบบพักผ่อนก็ยากแล้วก็กินก็ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะแถมเรื่องนอนก็คือแบบไม่ได้นอนอยู่แล้วเนี่ยคือแต่ว่าพอวันนี้ที่มีเวลามากขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองแหละ เป็นไง
นี่
เป็นไงคะ
อ่าพี่แดนยังไงบ้าง
พี่แดนวิง
ตอนแรกของเรา
กลับมาวิง
ก็ผมว่า คือเราก็เหมือนเราให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้นนะนะเพราะว่าคือตอนแรกเราก็คือเราต้องบอกก่อนเราเติบโตมาในยุคที่ การ การแบบว่า ผู้ชายที่ต้องดูแลตัวเองจริงๆจังๆอ่ะ
ดูสำอางอย่างเงี้ยหรอ
เออเราจะไม่ค่อยคุ้นเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบสายลุยเราก็ถ้าดูแลตัวเองมากๆแล้วมันแบบไม่คูลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ถูกไม่ถูกไม่เท่มันไม่เท่ เวลาเวลา
ยุคนั้นยุคนั้นยุคนั้น
เวลาออกแดดเนี่ยก็คือถือร่มไม่ได้
ถ้าถ้า
ต้องต้อง
เดี๋ยวมันไม่เท่
ถ้าออกแดดแบบเอาร่มไม่มีร่มอ่ะเราเรารู้ว่า
แล้วทากันแดดออกไหมหรือว่าไม่
มันคูลไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ด้วยค่ะก็คือแบบ ไปเลยกลางแดดแต่คือกลับมาทีนึงก็คือค้ำไปเลย <laughs> เพราะว่าเขาเป็นแบบผิวดูดแสงอยู่แล้ว
ผิวดูแส
ใช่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 
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้พี่บอกว่าแดนไม่ดูแลตัวเองเลยขนาดไปโรงแรมต่างจังหวัดก็คือใช้สบู่โรงแรมล้างหน้า
ดูดแสง ใช่คือบางทีคือเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายผู้ชายจริงๆอะค่ะที่แบบไม่ได้สนใจตัวเองมากว่าแบบจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ดูแลยังไงบ้างเนี่ยค่ะคือต้องต้องคิดต้องบอกว่าเขาผู้ชายแบบ ผู้ชายผู้ชายอะ
อื
อื
ม
แต่ผมว่าที่กลับมาแบบดูแลตัวเองเพราะว่า
ม
เราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคือเวลาเราส่องกระจกแล้วก็เจอ <laughs> หน้าตัวเองที่แบบเออดูมีชีวิตชีวาขึ้นมันก็โอเคแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราว่าเวลาเราไปออกไปทำงานไปร้องเพลงไปโชว์ตัวในที่ต่างๆแล้วเวลาคนที่ไปพบเจอเราอ่ะแล้วเขาแบบเห็นผิวเราดีหน้าตาเราโอเคหุ่นเราโอเคเรารู้สึกว่าความสุขเหล่านี้แบบแฟนๆคลับเราที่มาเขาก็ได้ได้รับเรื่องนี้ด้วยเราก็เลยแบบเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เราตายใจมานานเราคิดว่า
เออ อืม
ไอ้ผิวพรรณแบบนี้จะอยู่กับเรา <laughs> ไปอย่างยาวนานเออ
นาน
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไปออกงานก็มีคนทักเหมือนกันว่า
แต่ว่า
พี่แดนไม่เหมือน
<coughs> ไม่ไม่ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกแต่ว่า คือ คือคนที่เจอเราเมื่อก่อนอ่ะก็จะคุ้นชิน
เคยอ่ะว่าเนี่ย
กับแบบนั้นล่ะใช่ไหมยิ่งแบบอยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนเด็กๆอย่างเงี้ยก็จะเห็น
ๆก็คือปกติเป็นแบบนั้น
ใช่
มาตรฐานเป็นแบบนั้น
<laughs> จน ความเคยชิน
อ่า
นะครับแต่วันนี้แบบเออดูดีขึ้นก็โอเคครับแล้วก็ดีใจกับ happy ครับ
อ่ะตอนที่ภรรยาบอกว่าต้องมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบความคูลเราไปไหน
ครอบครัวเราอยู่ไหน
เออความคูลเราต่อต้านไหม
ทุกวันนี้ก็ยังคีปคูลอยู่
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
แต่เขาก็คือจะแบบอ๋อหลังบ้านไงหลังบ้านก็เริ่มอ๋อดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นแต่พอออกหน้าก็ยังเดินตากแดด
อ่า
ถือร่มไม่ได้
เพราะเขาคิดว่าเขามีตัวช่วยไง
มีตัวช่วย
ไม่ก็ปกติแพทก็จะคอยแบบเออถือให้
เออ
กลายเป็นว่าถือเพราะว่า
เอ้า
แพทก็จะแบบถือให้ถือ
แดงหมดเลย
ไม่ก็อยาก
เอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้น
โอ้ย
แต่ตอนนี้คือดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ดูแลตัวเองขึ้นเยอะมากครับแต่ว่ายังไงก็ยังคงคอนเซ็ปต์ว่าแบบต้องน้อยนะต้องน้อยคือแบบว่าจะครีมจะ
ดูแลขึ้น
อาหารเสริมอะไรต้องต้องน้อยต้องไม่แบบไม่
น้อยชิ้น
คือครบจบปุ๊บ
เต็มโต๊ะอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ตัวเดียวจบ
ใช่ครับ
อ๋อคือแค่ต้องการว่าอะไรที่มาแบบแพ็กเกจทีเดียวจบ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวครับทั้งไม่ว่าจะเป็นพวกครีมหรือว่าอาหารเสริมพ่วกนี้ก็เหมือนกันต้องขอแบบน้อยไว้นิดหนึ่ง
ใช ใช่ค่ะ
แปลว่าอันนี้ก็เหมาะกับแดน
อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะมากครับ
สำหรับคุณแดนคุณแดนบอกกินยังไง
จิวิงจิ
เราบูทเราบูทก่อนเช้าเย็นเช้าสองเย็นสอง
เร่งนิดนึงเร่ง
คือต้องเร่งเร่งเครื่องนิดนึง
เร่งตามนิด
แต่ก็อาทิตย์หนึ่งก็ดีขึ้นนะก็เห็นผลครับก็การแต่งน้องแต่งหน้าก็แต่งติดขึ้นนะครับแล้วก็พวกความแห้งอะไรก็ช่วยให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นขึ้นก็เรียกว่าผิวแข็งแรงแล้วกันนะครับก็ดีก็ต่อไปก็จะไปเจอใครไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆนะ
ค่ะ ดีขึ้น ใช่ค่ะ อ่า อ่า
เชิดหน้าชูตาได้ แล้วจริงๆแล้วอะเมื่อก่อนเราก็คิดว่าไม่เป็นไรไปตามงานเราก็แต่งหน้าเอาก็ได้แต่ว่าคือช่วงช่วงหลังเนี่ยเราทำ YouTube ไงแล้ว YouTube บางทีเราหน้าสดเลย อืมแล้วพอหน้าสดแล้วบางทีเราเห็นหน้าตัวเอง
แล้วก็อุ้ย
<laughs> ในคลิปแล้วแบบโอ้มันสดไปนิดนึง
<laughs>
ก็เลยต้องกลับมาดูแลตัวเองหน่อยฮะ
เพราะเมื่อกี้แดนบอกว่าถ้าแดนทำได้ถ้าแดนเปลี่ยนแปลงได้ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ครับคือผมขั้นสุดแล้วนะครับก็ฝากทุกคนไว้แล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
คือแปลว่าอันนี้สำหรับง่ายๆสำหรับคนที่แบบ ใช้ชีวิตแบบเออ
ที่ไม่ไม่คุ้นเคยกับการ
ต้องดูแลตัวเองเยอะ
ดูแลตัวเองใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยก็ถ้าเป็นเหมือนผมนะ
ค่ะ อ่า
ว่าเม็ดเดียวจบ
เม็ดเดียวจบใช่
อืมอ่ะเป็นไงบ้างวันนี้เราไม่เอาแฝดน้องมาด้วยเหรอ
ใช่
ขนอง
โอ้โห
แฟนน้องหลับค่ะ
เป็นไงบ้างหลายคนทักบอกว่ายิ่งโตยิ่งเหมือนเลยว่าใครเป็นลูกใคร
คนหนึ่งเหมือนพ่อ
ใครเป็นลูกใคร
อ๋อหลักฐานมันยากกว่าปฏิเสธ
คือเราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเหมือนใคร้แต่สมมติให้เราทายกันเองอะแล้วผมมาคิดว่าริก้าหน้าหน้าเหมือนน้อง
โอ เหมือนเหมือนแพทใช่ไหมโลล่าหน้าเหมือนพี่แดนอย่างนั้นปะคะ
แล้วแล้วน้องโลล่าหน้าเหมือนแดน
ประมาณ
ต้องให้คนอื่นดูอ่ะ
มันชัดมาก
จริงๆมันจริงๆมันชัดมากนะ
จริงป่ะก็
จริงเหรอ
ก็บอกว่าหลัก
คืออันนี้แหละก็คือ
ไม่เรา
ฐานมันอยู่ที่หน้า
อันนี้เหรอ
หรอ
เออ
อาจจะเป็นเพราะแบบตัวเองดูแล้วเหมือนเราเราดูไม่ออกขนาดนั้นถ้าเกิดคนอื่นดูอาจจะแบบ ชัดมาก
โอ้
คืออะไรอ่ะ
ซีนซีนอะไรนี่มันซีนอะไร
เมียเมียยังงงเลยเกิดอะไรขึ้นวะ
คืออะไรเหรอ
มันเหมือนได้
มันอาจจะ glitter ที่แต่งหน้าหรือเปล่า
เอา
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือน
แสดงว่าเราสอง
หายแล้ว
แสดงว่าเราสอง
หนักกว่าเดิม
ค่ะเอ้า
คนก็
โอเคค่ะ
หนักกว่าเดิมเลยอ๋อ
ไม่เป็นไร
ถ้าออกมาหลุดหมดเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราสองคนก็ยังชี้ชัดไม่ออกว่าเหมือนใคร
ก็เนี่ยตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าดูเองเรารู้สึกว่า ลิก้าเหมือนน้องแพท
เหมือนหนูโลล่าเหมือนพี่แดนเหมือนต้องเอารูปตอนเด็กมาเทียบมาค่ะ
แล้วเหมือนแดน เออเออ
แต่แต่เคยเอามาเทียบกันนะคะ
เคยเคยเนี่ยเพราะเพราะเทียบรูปตอนเด็กนี่แหละเรา
เคยเคย
เออ
ใช่
ก็เลยมองว่าเอ้ยมันเหมือนกันนี่นะ
ใช่แต่ตอนแรกเหมือนเขาโค้งเขายังงงๆอยู่ตอนนี้เหมือนเริ่มชัดขึ้น ก็เลยแบบอ่ะเริ่มเริ่มพอมองออกค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพัฒนาการ
ดีครับ
เห็นดูจากคลิปนี่คือโอ้โห
ช่วงนี้
ก้าวกระโดดครับ
ดีค่ะดีดี
แล้วกระโดด
มันมันก้าวยังไง
กระโดดดึง
มันเกินคาดที่หมอตั้งเกณฑ์ให้เหรอ
โอ้โห เลยอ่ะ
คือมันเอ่อจริงๆแล้วอย่างน้องโลล่าก็เรื่องน้ำหนักก็ก้าวกระโดดเหมือนกันนะ
กระโดดไปไกลเลยค่ะ
กระโดดไปไกลแล้วเหมือนกัน
เกินเกณฑ์หมอแล้วเหรอ
เกิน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 นิดนึง
อุ้มเริ่มไม่ไหว
ครับแต่ก็ดีครับก็ดีใจที่เขาอย่างน้อยก็ไปในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์อ่ะ
ค่ะ ใช่คือจริงๆน้องก็กินเก่งค่ะกินนมเก่งกินอาหารเก่งก็ดีเพราะว่า
แล้วก็ดี อืม
เออเราทำเราก็แบบอ่ะดีใจเออเขากินเก่งเนี่ยค่ะก็
แล้วก็พัฒนาการทุกอย่างก็เป็นไปตามเป็นไปตามเกณฑ์ตามวัยเช่นกล้ามเนื้อมัดเล็กการหยิบจับการเข้าปากการพยายามจะชันตัวคลานกำลังจะเดินอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
เราก็สบายใจแล้วในในขั้นแรกของเราที่เราดูแลลูกๆของเรานะครับอืม
ใช่ ครับผม
จริงๆเราอยากให้เขาจ้ำม่ำมาหรือว่า
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่เห็นเขา enjoy eating เราก็อ้าไปเลยลูกไปเลยได
อ่า เรา enjoy เข้าใจแต่พอไปหาหมอหมอเขา
้ ไม่แต่หมอบอกอยู่ตามเกณฑ์ไม่รู้ว่าหมอ
หมอฉีดยา
หมอบอกว่า
หมอฉีดยา
ยังอยู่ในตามเกณฑ์ดีค่ะอย่างเงี้ย
เออ
เราก็โอเค
แล้วตอนนี้คุณแม่ยังอุ้มไหว
ตามเกณฑ์ก็ตามนั้น อุ้มคือแพทแบบเริ่มมีปัญหาคอบ่าไหล่นิดนึงค่ะ
เขาอะไร
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะ
จริง
เรื่องจริงก็คือแต่น้องเขาเพราะเพราะว่าอุ้มทีแบบอุ้มนาน
อืม
ใช่แล้วก็ อุ้มแล้วก็สองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ก็ยังมีอยู่ปัญหาคอบ่าไหล่
เขาติดใครบ้างอะติดพ่อหรือ
แพทว่าแล้วแต่ช่วงนะแต่ช่วงเนี้ยโลล่าติดพี่แดน
อืม
เอะอะคือถ้าแพทอุ้มแล้วพี่แดนอยู่ข้างๆก็คือผลักออกเลย
อืม
<laughs> จะไปหาพ่อนะคะใช่ ก็เป็นอย่างนั้น
เพราะพ่อดูแลผิวดี
เขาดูแลผิวดี
ลูกติด
ก็ขอสัมผัสนิดนึง
คุณแม่เขามีปัญหาคอบ่าไหล่พ่อมีปัญหา
กอดเขาเลยครับ
รอ
ข้างขวานี่คือ
ลาวไปหมด
ร้าวไปหมดเลยครับ
ลาว ค่ะ
ก็เลยต้องพยายามหาทางในการที่จะแบบเลี้ยงเขา เพราะว่าไอ้ที่มันปัญหาก็คือว่าเรา
ค่ะ อุ้มกล่อม
อุ้มกล่อมตลอดทั้งคืนอย่างเงี้ยครับแล้วว่าวางแล้วเขาก็ร้องวางแล้วเขาก็ร้องอย่างเงี้ยครับก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรให้ทุกอย่างมัน
ทำยังไงดี
มันไป smooth กว่านี้อย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้เราก็
ค่ะ มีวิธีแล้ว
เหมือนมีวิธีละในการที่จะทำให้เขาแบบนอนยาวได้ซึ่งตอนเนี้ยณปัจจุบันนี้เลยอะน้องนอนยาวได้แล้ว นะครับเราก็กลับมาเปิดซีรีส์ดูด้วยกันตอน
เออ
เออมีเวลา
มีเวลา
มีเวลาแล้ว
มีเวลา
เติมหวาน
มีแล้วฮะ
มีแล้วค่ะ
ทำยังไงพี่แดนให้แบบลูกแบบนอนยาวขึ้น
จริงๆมันก็ม
มีเป็นหีลักสูตรเหมือนกันค่ะ
เทคนิคเป็นหลักสูตรเลยครับ
ค่ะใช่
ก็ คือเป็น
เป็นวิธีการแบบอย่างจริงจัง
อย่างจริงจังครับเป็นหลักสูตรแบบต่างประเทศเลยแล้ว
ทำประมาณสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด
แต่ว่าแบบจริงๆอะน้องลิก้าเนี่ยเขาร้องหนักมากหนักแบบ
เมื่อก่อน
หนักหนักมากๆเลยอ่ะเออจนเราคิดว่าเราทำสูตรไหนจะได้ไหมหรือทำไอ้สูตรที่เราได้มาจะไหวหรือเปล่าเงี้ยครับ
จะไหวไหม ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าจริงๆสามวันเห็นผลเลยครับน้องก็
สามวันได้เลย
นอนเองได้เลยยาว
ค่ะ
เราก็แบบเฮ้ยเจ๋งอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย
เจ๋งเลยสบาย
มันดีมากเลยค่ะมัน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 แบบหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มมีเวลาเป็นของเราบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วกลางคืนเราเองเราก็ได้นอนยาว
มันดีมากมันดีมาก มันดีมาก สำหรับคนที่สนใจสูตรนี้นะครับเปิดคอร์สออนไลน์
เหมือนเขา เปิดก่อน เปิดก่อน
แสดงว่าอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เรางานที่เราบอกว่าเราจะต้องหาเวลาเติมความหวานด้วยกัน มันมันเป็นไงมันกลับมาเหมือนเป็นวัยรุ่นอีกครั้งมาพออยู่กันสองคนเป็นแฟนกัน
ค่ะ คือพอพอเริ่มเริ่มเริ่มให้น้องทำแรกๆวันสองสองสามวันแรกอะเรารู้สึกเลยว่าแบบเราดีดาขึ้นมาทันทีว่าโอ๊ยมีเวลาเป็นของเพราะปกติเข้าห้องอะค่ะก็จะแบบค่อยๆเข้าปิดไฟมืดเพราะน้องนอนด้วยกันตอนนี้เราให้น้องนอนอีกห้องหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้เราเราเหมือนเราเราแยกน้องนอนด้วยเพราะว่าน้องโอโรล่าเขานอนง่ายแต่พี่ลิก้าไม่ค่อยนอนนอนยากเราก็เลยต้องให้สองคนนี้แยกห้องกันแล้วก็พ่อเฝ้าคนหนึ่งแม่เฝ้าคนหนึ่ง
อ่า จะนอนยาก แม่พอคนหนึ่ง
ก็เลยไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อืมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราคิดถึงภรรยาเรามากเราก็เลย หาทางทำไงก็ได้ให้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วลูกก็แยกแยกตัวออกไป ครับ
เพราะว่าหลักสูตรนี้มาจากคุณแดนที่แบบว่าไปค้นหามาว่าจะต้องหาเวลาละ
จริงๆได้
จริงๆจริงๆแพทได้มาจากพี่สาวค่ะใช่เพื่อนพี่สาวเขามีลูกแฝดเหมือนกัน
ได้มาจากพี่สาว
แต่ว่าแดนก็
ได้มาจากที่
ได้มา
ยืนยันเหมือนเดิมว่าภรรยาคืออันดับหนึ่ง
number one อยู่แล้วไง
ยัง
number one
ยังยังตอนนี้ก็ยังบอกเขาทุกวันใช่ไหม
บอกทุกวันครับ number one เพราะว่าพอเขาจะชอบสะกิดไงว่า
โอ้ย
ทำอะไร
มันติดตอนไหนมันติดตอนไหน
ไม่ใช่เดี๋ยวดิ สะกิดแบบว่าเวลาเขาเห็นว่าเราเริ่มหลงลูกเยอะๆเวลาเรานั่งมองมองหน้าลูกมองหัวเราะอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวนี้เวลาเขาดูนะเขาขำ เปิดโทรศัพท์ดูแล้วก็ย่ายยะกับตัวเองเลยอะค่ะนึกถึง moment นั้นของลูกก็ ขำหัวเราะหัวเราะอย่างเงี้ย
เขาก็จะคอยเขาจะคอยถามเราว่า
ซึ่งแปลกมากไม่เคยเห็น
หนู
หนูอยู่ไหน
อยู่อันดับที่อะไร
เออ
แล้วก็จะบอกเขาว่าจริง number one อยู่
เออ
number one อยู่
ต้อง
ต้องมีน้องแล้วล่ะ
ต้องเติมลูกแล้วแหละ
กลัวไม่กลัวไม่มีข้าวกินตอนเช้า เราเล่นค่ะเราเล่น
เออ
อยากอยากมีอีกไหมพอเริ่มเลี้ยงน้อง
ทุกอย่างมันเข้าที่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นแผนเดิมอยู่นะก็ยังคิดว่ายังจะไม่ได้ยังมีแค่สองคนแล้วก็ดูแลเขาให้ดีก่อนครับอืม ก็
เป็นความคิดนะวันนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
พี่พิมก็ยังอยากมีอยู่เลยนะ
อะไรนะครับ
พี่พิมก็มีสี่คนก็ฝากไข่อยู่ไงยังเหลืออยู่
พี่บีม บ้านเราไม่มีน้องเอลซ่าหรอ
advance อะนั้นอ่ะ ยังยอมแพ้เขาจริง
ยอดมนุษย์นะบ้านหนู
ไม่สู้หน่อยเหรอไม่สู้หน่อยเหรอ
ๆมันจำเป็นต้องสู้ทุกเรื่องไหมอ่ะ ไม่ต้องสู้ทุกเรื่องก็ได้
รอก่อนรอเติม
ใช่ใช่ยังไม่ได้พาน้องไปเที่ยวอะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราดูกันนะ
เออเออเออใช่
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากจ้า
ได้ค่ะ
ได้
แป๊บนึงค่ะขอ insert ก่อน
ไม่โฆษณาเก่าเลยนะเลยแยกความเร็ว